เสร็จละออฟนำไปก่อนเลย เฮ้ยมีขวาออฟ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 ระวังโดนยิงจากขวาออฟออฟมาขวาก่อนป่ะ
ขวามันมีเสีย
มาตัวเดียว
น็อกหนึ่ง
ขอขาวด้วยโอเคกูมองเจ
โอ้ยเจ็บมากเจ็บมากคอแตก ทันไหมเนี่ยอ้าวไม่ได้อยู่กับผมเลยเหรอ มันอยู่ตรงเนี้ย
มันกี่ตัว
เลยไปนั้นอยู่กับเลยไปนั้นอยู่กับผมตัวเดียว ไอ้นั่นมันน็อกไปไอ้นั่นมันน็อกไปแล้วอ่ะ มันเพจกรอบผมนะ
งั้นต่อแต่
อุ้ยจะล้มจะล้มแล้วพี่โชคจะล้มแล้ว
สวย
ออฟฝากหน่อย สวย
ไปไกลไปไกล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 
เทไปออฟเทก่อนไป ไม่ได้วะออฟอยู่ก่อน
ปั๊มแป๊บนึง
โอ้ยเฮียหลังเสา นี่อยู่นี่อยู่นี่หลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง มายัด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  ยัดใครวะปักติดไปไหนวะ
ล่วงล่วงนะล่วงล่วง
โอเคโอเคเหลือตัวไกลเหลือตัวไกล63เขาเลือก63เขาเลือก63
อะไรผ่านไปได้บอส
กูนึกว่ามันเล็งมึงอะมันเล็งกูอะ
พี่ว่ามันเห็นเราป่ะวะ
อยู่นี่เนี่ยบ้านหลังเนี่ย
พี่ว่ามันเห็นเราป่ะ อุ้ยเหี้ยมันเห็นมันเห็น
double snipe ด้วยนะ
พี่กูวิ่งกลับเลย
เจ้ากอเกือบแตกไอ้สัส
พี่กูวิ่งกลับเลย
หนึ่งลงหนึ่ง
เอ้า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 
ตรงไหนอ่ะ
ลงข้างบนข้างบนอ่ะสะพานอ่ะ
เออนี่ก่อนนี่ก่อนพี่โชค
เอาโอเคก่อน
แล้วก็
พี่โชคก่อนจะแตก What the fuck
โอ้ยจะตายแล้วออฟนัดเดียวนะ
ยังมีเกาะอยู่ยังไม่แตกหนัก
ไม่แตก
อุ้ย
โอ้เป็นกอดทองตัวนึง เฮ้ยเดี๋ยวรอ 30 วิ
บัตรเท้า
เออบัตรเท้าเก้า
บัตรเท้าก็แตก
เออบัตรเท้าอีกเก้า
อุ้ยบัตรเท้าสาม
แล้วปืนเหี้ยอะไรมันยิงเบาจัง
จับแผ่นยิงจับแผ่นยิงกัน
ไอ้ เขาพี่สนายกันหมดผมพี่อานนายคนเดียว
ยิงไปก่อนแล้วกระสุนหมดเดี๋ยวมา
อานายยิงก็ยิงไกลๆนี่เหมือนเอาปืนอัดลมยิงอะ
มันตีอยู่ตีหนึ่งอะเอาไหมล่ะ
มันยัดกันอยู่มันยัดกันอยู่
พอแตกตัวนึง เอานี่ก่อน
ปัญหาก่อแตกแล้ว
อย่าให้มันเล่นเกม
เสียชีวิต
เอาไงซัด
พี่ชง ก่อแตก
ไหนแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่นี่ผักไฟเดอร์ผักไฟเดอร์ ไปลงข้างล่าง
มึงกับกูมึง
ปล่อยมัน
เอามัน
ปล่อยมัน
กับกู
ปล่อยมัน ปล่อยมัน เออไปมึง เก่งแค่ไหนมึงแพ้โดน
แล้วเปิดมาละ
โอ้แล้วอะไรคือตอนที่กูยิงมันตายแล้วกูตายด้วย
เอ้าแล้วของทองหายไปไหนอะ
อะไรอ่ะ
ของทองไปไหนอะ หรือใครเก็บไปแล้ว
ไม่ได้เก็บนะ
ไม่มีอะไรเลย
เอ้าในห่วงไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่ได้เก็บอะไรเลยนะ ไม่ได้เก็บอะไรเลยนะ
ของง่วงหรือเปล่า
โน่น
น่าจะอยู่กับตี้นั่นแหละ
Just giving my shields a recharge.
18ไอ้เหี้ยเอ้ยผี20แรงกว่าไอ้
ไปดีกว่า
งานนายอีก
45อยู่นี่
ก็แตก
ให้ไปเลยไหมมึงจะพุทธเลยไหม
Listen up, I'm getting shot.
เฮ้ยหลังเข้าออฟหลังเข้าหลังเข้า
เอาอุ้ย
อ้าวไม่ชน
One day, I might not pick.
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
มาอีกแล้ว
หาที่อยู่กัน
ช่วยผมด้วยมันอยู่หลังผม
เอามันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัว
Listen up, I'm getting shot at.
ปาแตกเอาล่วงล่วง
เอา
เพื่อนมันมาเพื่อนมันอยู่บนหลังคาเพื่อนอยู่บนหลังคา
อะไรอ่ะทำไมมาบุกฉัน
จะล่วงจะล่วงจะล่วงแล้ว
เอามึงไปก่อนคนแรก
ฟิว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 นี่ ตาย ด้วยรอตุ้ยด้วย
ล้มไปแล้วหนึ่ง
รอตุ้ยด้วย
รออยู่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 เปิดเลยพี่ชง อุ้ยเหี้ย พี่ชง
ใช้คอติก
รอกูด้วย
พี่ชงมีคนมาอ้าวน็อกดิ
มองไม่เห็นนะ
โอ้ รอกูด้วยมันมีคนชุบในรู
คอแตก ชงถอย
ปล่อยมาไหมเดี๋ยวมาตีดักให้ ไปไหมไปไหมไปไหมยัดยัดด้วยกัน
แก๊สเยอะมาก
เฮ้ยขวาซ้ายมิด พี่นุ้ยรูนี้มีพี่นุ้ยรูนี้มีรูนี้มี
ล้มสองล้มสอง จำแพดไปจำแพดไปเอาซ้าย
ตรงไหน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วนู้น
เอาซ้าย
ฝั่งซ้าย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
แป๊บนึงครับ
คนที่ใช้ Triple Take อะก่อแตกไปแค่
ช้าไปช้าไป
แต่น่าจะปั๊มละ
ไปไหม
ไปเด้
อ่ะไป
เวทแตก
เอาเพีย
เจียก็แตก
สวยนาย ระวังข้างล่างระวังข้างล่างเอาไอ้สายกันลงข้างล่าง
ซ้ำ
โอ้ยช่องแคบมาละกามาถอย
ถอยถอยไปทางไหนทางไหน
มาละกามาถอยมาละกามา
แล้วมันเลือดกันนะ
ไม่ช่วยผมยิงด้วยนะ
มาละกามามาละกามาถอยก่อน
ไม่ช่วยผมยิงด้วยถอยไม่สนใจผม
กูกระโดดสวนมารับไลน์ไปมีสองคนเว้ย
พี่ไม่ช่วยผมยิงผมก็ยิงอยู่กับมันอยู่
เนี่ยโดดมาอีกหนึ่งโดดมาอีกหนึ่ง
โดดก่อน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แต่ล้มแต่ล้ม
ล้มแล้วล้มแล้ว เอาระวังเอาระวัง bubble ไม่มี bubble ไม่มี
ผมมีรถผมมีรถผมมีรถ
Need more juice.
ผมมีรถสองคัน
Using a Phoenix.
ครับ
ไอ้ออฟมาเอานี่ออกมา มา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 
ต่อแตก
ข้างบนข้างบน เออ ขี้มาขี้มาขี้มา
Final two.
สุดท้ายอยู่นี่
That's how we
โอ้ยแหลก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 
Charging shields. Come on, come on.
นี่อยู่บนเนี้ยมีระเบิดไหมมีระเบิดไหมมีระเบิดไหม
ขอเติมก่อนแป๊บนึงได้ไหมขอเติมก่อน ขอเติมก่อนขอเติมก่อน
เติมอยู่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 
ลงมาแล้ว
ถ้ามันเหลือตัวเดียวเลย
ใช่เหลือตัวเดียว
คุณฝืนไม่สนคุณ
ครับไม่ต้องช่วยใช่ไหม
เหี้ยต่อยไม่โดนยิงแม่งเลย เอาเอา เอาเอาอะไรน่ะ
I downed one.
นี่ก่อสอง
Drone. I'm good to go.
ตัวอะไรไม่รู้หน้าตาคล้ายๆเวท
อยู่บนหลังคาตัวนึงระวังระวัง
น็อกหลังคาน็อก
เหลือตัวเดียวนะ
I put one down.
เข้าเลือด4-5
แป๊บนึงนะปะปั๊มปั๊มปั๊ม เอาไปตามนะ
อืม
Yeah, I put one down.
มันยังล็อกอยู่อ่ะ
ดาวอ่ะ
อ๋อน้องทองน้องทอง
끝장냈다. The
มันของเรา
ของเรา
ในบ้าน
Logged off my drone.
ซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนะ อยู่ในบ้านนี้
ในบ้านในบ้านในบ้าน อยู่ไหมยังอยู่ไหมในบ้าน
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างบน
น็อก
อ๋อ thank you มากมอส thank you cover
ไปไหนแล้ววะเฮ้ยบ้านนี้หาย
ไอ้เหี้ย มันหนีไปแล้ว
ไอ้นี่
ไม่มีมุมยิงไม่มีมุมยิงครับ เขาแตกเขาแตก ดังยิงดัง
เดี๋ยวนะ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 
ไอ้นี่ตัวนึงไอ้ ที่
Drone
ไหนวะเก๋
Reloading.
น็อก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 
พี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ยปั๊มผมต้องปั๊มว่ะ
Just fixing.
พี่นุ้ยมีฮิตพี่นุ้ยไม่มีฮิตจิวอีก พี่นุ้ยเลือดพี่
ไม่ต้องหอมเลย
พี่มอส
ไม่บ้านเรา
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมันจะชุบกันแล้ว
เนี่ย
ไอ้ที่ผมต้องทุบว่ะพี่นุ้ย
ไม่ตาย
มีคนล้ม
โอ้โห ไอ้เหี้ยมอสโดนอะไรล้มอ่ะ
โดนวง
โดนพวง
นี่แหละ
ก่อแตกจน
Reloading. You're still in this.
มันน่าอีกตีหนึ่งพี่นุ้ยมีฮิตชิวไหม
ไม่มีแล้วอ่ะไม่มีไม่ได้ทิ้งไปด้วย
Taking a knee. Patching up.
เจ็บอ่ะมันเจ็บแล้วไง
น่าจะชุบเพื่อนไปแล้วอ่ะ
มีก่อฟ้าตัวหนึ่งอ่ะ
ก็แตกก็แตก สวย เริ่มอยู่ข้างนอก
Recharging my shield.
ข้างในอยู่ในวง
นี่นี่รูไอ้มดขวาเจอ ปัญหากว่าแตก
Got one of them. Far.
เอา มา สร้างความบันเทิงให้มา
Command. Backing out of my drone.
ตรงนี้ที่นะ
I'm good to go. Someone is
แล้วตรงนี้ที่หนึ่งมีเคเบิลด้วยระวัง
โอเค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 
เรียบร้อยถอยได้ตัวหนึ่ง
in the sky.
แม่งไม่มาว่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
I see an enemy over there. Yeah,
ขอฟ้า เอง
under 30 seconds.
อยากรู้อยากเห็นว่ะอยากรู้อยากเห็นว่ะ
มาเนี่ย
เอามีปืนเนี่ย
เอาไหมเอาไหม
ไม่มีว่ะปืน
ปัดฮาวฟิว
ทำอะไรดิ
ในบ้าน
วันดีแล้ววันดี
เนี่ยในบ้านอ่ะในบ้านอาบ
I'm back.
น้ำจีรู้เลยอาบน้ำโชว์รู้เลยเนี่ย
Logged off my drone.
โอ้ยเหี้ยโดนของมึง มึน
ระวังระวังไอ้มดระวัง มดหลังเข้า
เยี่ยผมไปไม่ทันแล้วนะพี่
แม่งแรกได้ว่ะ
อยู่
สองตัวในบ้านเลยอยู่ในบ้านสองตัวเลย
ตัวเดียวตัวเดียว
บัตรเท้า
ก่อแตกก่อแตก
Watch your back. I won't always be around.
รู้ไปรู้ไปพี่นุ้ยของผมเยอะๆฝากพี่นุ้ยไป
เปลี่ยนเกาะเลยเปลี่ยนเกาะเลย
มึงเอากรอบไป
เดี๋ยวกูปั๊มเดี๋ยวกูปั๊ม เดี๋ยวกู ปั๊มเดี๋ยวกูปั๊ม
Only two others.
เก็บกอก่อนเก็บกอก่อน
ปั๊มได้กูปั๊มได้เกาะกูแดงไง
พี่อยู่นู่น
จะมา
ไม่มีของเหรอพี่อยากได้ของว่ะ
ของอะไร
อ้าวพี่บอกมันมีเคเบิล
ไม่มีไม่ใช่ที่ นี้
Shield battery here.
ที่ไหนอะ
Optics here. Mid-range. Makes your platform more versatile.
Switching to drone view.
ตรงนู้นตีนะตรงนู้นตีหนึ่ง
เอาแขนมาวิ่งไปทำอะไรวะ
Spotted.
ป้ายอยู่ไหนวะผมหาป้ายไม่เจอ
There are two squads somewhere nearby.
ตัวนึงอยู่ไหนวะศพอีกตัว
เฮ้ยพี่นุ้ยอยู่นี่
Enemy spotted over there.
ไอ้เชี่ยนี่ไม่มี heavy เลยเหรอ
ศพอีกตัวนะ
สองตัวนี่
heavy ไม่มี heavy mag
Got one of them, far.
เอากูแบ่งให้กูแบ่งให้เอาให้พี่แม็ก
ไม่กระสุนหมายถึง heavy mag ก็ไม่นั่น
เอาไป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 
Extended heavy mag here. Level 2.
ไปน่ะคนเดียวนั่นแหละมาไอ้โบอสตามกูมา
เอาดูมึง
อีกคนเดียวก็เหี้ยเลย
ใส่นี่อยู่ใส่แม็กอยู่ ไป
Activating
นี่ไงสไนอยู่นี่
Backing out of my drone. I'm good to go.
อ้อมหลังอยู่
Firing.
แจกไฟกูคนนึง
โอ้เชี่ยแม่ง
I'm getting hit.
โอ้โห
45. Recharging my shield.
หมด
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หมด
ช่วยกูหน่อยได้ไหมช่วยได้ของแข็งแล้วอ่ะ
Spotted.
My drone has been destroyed.
ระวัง
บ้านนู้นแม่งแดงก่อนกูเลย
เคเบิลมันอยู่ข้างใต้เนี่ยเคเบิลมันอยู่เนี่ย
แดง
Got one of them.
กูเลย
มึงดูด้วยมันโผล่มามันโผล่มาเดี๋ยวยิงกับผู้ยิงกูบ้างกูบอส
Far.
Oscar Mike.
อ๋อ
อะไรวะไม่แม่นเลยอะเพื่อน
10 seconds. Ring's just ahead.
อุ้ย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 
I've got eyes on one of them over there.
Double timing it.
ปั๊มหนึ่ง ใส่นี่ก่อนใส่เทอร์ไมต์ก่อน โน
เชี่ย
Yeah, the
บ้านเปิดนะ
ต้องไปข้างหน้าวะพี่เราต้องไปข้างหน้าว่ะ
ring's catching up to us. Let's move here.
Frag out. Frag out.
อยู่บนหัวมันอยู่บนหัว
Contact.
เจ็บมั้ยเจ็บ
เฮ้ยยิงหน้าเรา
ตามติดตัวอยู่มั้ย ล่วงมันล่วงมันล่วง
We're down.
ไอ้เหี้ยมันหัวเรา
Enemies right here.
ไอ้เหี้ยวิ่งไปไหนวะ
Tango kill. Down to target. Heads up. Dropping the
There's
หน้า
เฮ้ย ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
หลังโล่โล่ใช่หลังโล่
เออ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยวุ่นวายจังเลย
ไอ้ที่มาจากไหนไม่รู้ไอ้สัส
เนี่ยกูหาตัวมันอยู่เนี่ยหาไม่เจอเนี่ย พยายามอย่างมากเลยอะพยายามมากในการหาตัวคุยแล้วกูหาไม่ เจอทีอะเนี่ยแล้วก็โดนมันลอยหลัง
You are the Apex Champions.
ใช่ไง โดนกำลังปั๊มยาเลยกู
หาฟิลแม่งไปเจอโลบ้าเลยต้องยิงโลบ้าก่อนไง